ลงทุนปล่อยเช่าคอนโดผลตอบแทน 7-8% ยังทำได้อยู่ไหม คอนโดใกล้มหาวิทยาลัยยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่า วันนี้จิ๊บอยู่ที่โครงการ Kave Town Colony ค่ะ โครงการใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตนะคะ กับราคาเริ่มต้นเพียง 1.39 ล้านบาทค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ ตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่ที่มิงโก้ค่ะ Community Mall ในอาณาจักรของ Asset White ค่ะ แหล่งรวมไลฟ์สไตล์และคอนโดเพื่อการลงทุนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Kave Township นะคะ Kave Town Space ค่ะ และวันนี้ค่ะ พามาชมโครงการใหม่ล่าสุด Kave Town Colony ค่ะ เป็นคอนโดเพื่อการลงทุนให้กับนักศึกษานะคะ หรือใครจะซื้อให้ลูกๆนะคะ ที่เรียนในย่านรังสิตนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ พร้อมกับมาตอบคำถาม 5 คำถามยอดฮิตในการลงทุนอสังหานะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนจิ๊บจะพาไปชมกันค่ะ 5 คำถามยอดฮิตในการซื้ออสังหาเพื่อการลงทุนค่ะ แน่นอนว่าคำถามแรกคือเรื่องของ location ค่ะจะพูดได้เลยว่ามีไม่กี่ location เท่านั้นที่ยังสามารถปล่อยเช่าและขายต่อทำกำไรได้ง่ายนะคะ 3 location หลักๆนะคะ อย่างแรกคือใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ที่ใกล้รถไฟฟ้าสายเก่านะคะ อย่างเช่นสายสีเขียวสายสีน้ำเงินนะคะทำเลที่ 2 คือใกล้กับแหล่ง office building CBD นะคะ ย่านธุรกิจค่ะ และกลุ่มที่ 3 ค่ะคืออสังหาที่อยู่ในทำเลของมหาวิทยาลัยค่ะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาค่ะมีการเรียนออนไลน์ต่างๆ แต่ตั้งแต่สถานการณ์กลับมาปกติค่ะทุกคน ตอนนี้อสังหาคอนโดที่ใกล้แหล่งมหาวิทยาลัยปล่อยเช่าง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะยังเป็น location ที่จิ๊บมองว่าสามารถสร้างผลตอบแทนการลงทุนได้อย่างดีเลยค่ะคำถามที่ 2 ค่ะ แล้วการลงทุนอสังหาตอนนี้ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะ อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้นะคะ ลงทุนในแต่ละแบบเนี่ยก็มีความเสี่ยงผันผวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โดยเฉพาะการลงทุนอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นคริปโตหุ้นก็ลงกันเป็นว่าเล่น แต่ว่ายังมีการลงทุนอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้ผลตอบแทนหวือหวา แต่ได้ผลตอบแทนที่มั่นคงแล้วก็ยาวนานค่ะ นั่นคืออสังหาค่ะทุกคน ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะ อสังหาอาจจะมีการปรับตัวลงของค่าเช่าอย่างในเมืองนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3-4% นี่ก็คือดีมากๆแล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าการลงทุนอสังหาปล่อยเช่าในย่านมหาวิทยาลัยค่ะ สร้างผลตอบแทนได้ถึง 7-8% อย่างย่านรังสิตที่เราอยู่ค่ะ เป็นย่านที่มีมหาวิทยาลัยดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นม.กรุงเทพม.รังสิต ธรรมศาสตร์นะคะ ก็สามารถที่จะปล่อยเช่านักศึกษาของกลุ่มนี้ รวมถึงบุคลากรต่างๆ นี่คือผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ ระหว่างการถือครองอสังหา จิ๊บขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ค่าเช่านะคะของโครงการนะคะ เคปทาวน์ในอาณาจักรของ Asset White นะคะ อย่างห้องสตูดิโอนะคะ สามารถปล่อยเช่าได้ถึง 10,000 บาทนะคะ จนถึง one bedroom plus ปล่อยเช่าได้สูงสุดถึง 20,000 บาทเลยค่ะทุกคน คำถามต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ แล้วจะปล่อยเช่าใครนะคะ จริงๆ การลงทุนอสังหาเนาะ คนที่เราอยากได้ส่วนใหญ่เราก็จะมองเป็น expat คือต่างชาติที่มาทำงานในเมืองไทย แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ ก็จะไม่มีกำลังเช่าจากต่างชาติเข้ามาเพิ่มมากนักนะคะ ก็อาศัยคนเช่าที่เป็นคนไทยค่ะ ส่วนย่านนี้ค่ะ คนเช่าเนี่ยกลุ่มเป้าหมายชัดเจนมากค่ะ ก็คือนักศึกษา ข้อดีของการปล่อยเช่านักศึกษาค่ะ คือเรียนถึง 4 ปีเนาะ หรือบางคน 5-6 ปีแล้วแต่คณะนะคะ ก็สามารถที่จะปล่อยเช่าอย่างต่อเนื่องได้ และบางคนค่ะซื้อไว้ให้ลูกเรียน พอเรียนจบก็สามารถที่จะปล่อยเช่าให้กับนักศึกษาคนอื่นได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีบุคลากรที่ทำงานในย่านนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ไม่อยากเดินทาง และข้อที่ 4 ค่ะ คำถามนี้ถามกันเยอะมากคือ แล้วเราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ล่ะสำหรับการซื้ออสังหานะคะ การซื้ออสังหาจริงๆแล้วนะจะถือว่าเป็นการลงทุนที่มีตัวช่วยนะคะ นั่นคือการกู้สินเชื่อนะคะ เพื่อมาลงทุนอสังหาได้นะคะ ไม่มีการลงทุนไหนที่ได้ผลตอบแทน พร้อมกับการที่ได้ดอกเบี้ยราคาถูก อย่างในช่วงตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 2.4-2.5% แต่ผลตอบแทนในการลงทุนปล่อยเช่านักศึกษานะคะอยู่ที่ประมาณ 7-8% เพราะฉะนั้นแน่นอนเราได้กำไรตรงนี้แล้วนะคะ ส่วนเงินที่เราลงไปถ้าเป็นโครงการใหม่ตอนนี้นะคะ อย่างโครงการ Cape Town Colony นะคะ จองแค่ประมาณ 5,000 บาท ทำสัญญา 10,000 บาท ผ่อนดาวอีก 2 ปีเดือนละประมาณ 1,900 บาท นี่เป็นราคาเริ่มต้นเนาะ ราคาประมาณ 1.39 ล้านบาทนะคะ สามารถที่จะเตรียมตัวในเรื่องของการกู้สินเชื่อได้ถึง 2 ปีนะคะ พอถึงตอนที่ตึกเสร็จแล้วเราก็สามารถกู้สินเชื่อได้ถึง 100% อัตราดอกเบี้ยก็ถูกกว่าแถมปล่อยเช่าได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการลงทุนอสังหาเหมือนกับเราไม่ต้องควักเงินลงทุนอะไรมากเลยนะคะ อาจจะมีค่าตกแต่งห้องบ้างนะคะ และข้อที่ 5 สุดท้ายคือแล้วการลงทุนอสังหาแบบไหนล่ะที่น่าสนใจที่เรียกว่าดี วันนี้ค่ะจิ๊บอยู่ที่โครงการ Cape Town Colony ค่ะ โครงการใหม่ล่าสุดจาก Asset White นะคะ ที่มีผลตอบรับได้ดีมากๆนะคะ จากอาณาจักร Asset White ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะเป็นทำเลที่มีทั้ง Community Mall อย่าง Mingle นะคะ รวมถึงในอนาคตยังจะมีแหล่ง Community Activity ให้น้องๆได้ทำกิจกรรมกันด้วย location นี้ค่ะห่างจากม.กรุงเทพแค่ประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเลยนะคะ สามารถเดินไปเรียนได้เลย และจากความสำเร็จของ Cape Township และ Cape Town Space นะคะ มีประมาณ 2,000 ยูนิตทุกคนตอนนี้โซเอาหมดแล้ว และปล่อยเช่าดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ใครที่เป็นนักลงทุนที่พลาดโอกาสไปค่ะ มาฟังข้อมูลกันค่ะว่าโครงการใหม่นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ โครงการ Kave Town Colony ค่ะทุกคนนี่คือโมเดลก็ตื่นตาตื่นใจมากๆแล้วนะคะ โครงการเนี่ยเป็นคอนโด low-rise 8 ชั้น 4 อาคารค่ะ มีอาคาร A B C D นะคะ มีทั้งหมด 1,083 ยูนิตค่ะทุกคน ส่วนกลางทั้งหมดนะคะ จะอยู่ตรงกลางและกระจายอยู่ตามตึกต่างๆค่ะ แค่เห็นโมเดลนะก็อยากจะกลับไปเป็นนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เพราะที่นี่ให้ส่วนกลางจัดเต็มกว่าเดิมนะคะ ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของน้องๆนักศึกษายุคใหม่รุ่นใหม่ Gen Z มากๆนะคะ ที่สำคัญค่ะห้องแต่ละห้องค่ะมีการดีไซน์ออกมาที่แตกต่างกัน ซึ่งแบบห้องที่นี่นะคะ มีตั้งแต่ห้องสตูดิโอ สตูดิโอ Exclusive One Bedroom Exclusive One Bedroom Extra แล้วก็ One Bedroom Plus ค่ะ แต่ละแบบก็เหมาะสมกับการใช้งานหรือฟังก์ชันการใช้งานไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่อยู่นะคะ แต่ทุกห้องค่ะก็คิดมาไว้แล้วว่าเหมาะกับการปล่อยเช่านักศึกษาและบุคลากรที่อยู่ย่านนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการออกแบบตึกค่ะทุกคนจะสังเกตได้ว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลยเนาะ อย่างตัวตึกค่ะจะมีโทนสี 2 สีที่แตกต่างกัน อย่างภายในแล้วก็ภายนอกเนาะ ภายในจะเป็นสีน้ำตาล ภายนอกจะเป็นสีขาวแรงบันดาลใจมาจากหนังค่ะ ภาพยนตร์ 2 เรื่องนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้จักกันอยู่แล้ว คือเรื่องของ Maze Runner นะคะ แล้วก็ Divergent ค่ะ ออกแบบเรื่องของความแตกต่างของแต่ละคนเนาะ รวมถึงการยอมรับความเป็นตัวเอง การใช้ชีวิตแบบสุดขั้ว ถูกออกแบบมาไว้กับส่วนกลางของที่นี่ค่ะ ส่วนเรื่องของ Maze Runner นะคะ ก็มีการดีไซน์เนาะเหมือนถ้ำหรือวงกตซึ่งก็ล้อกับความเป็น cave นะ เหมือนถ้ำของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ตอบโจทย์กับนักศึกษามากๆค่ะ ตามคอนเซปต์ของโครงการเลยค่ะ Be you never be เป็นเราได้ไม่ซ้ำเรานะคะ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมนะคะ เป็นขนาดสตูดิโอ 23.3 ตารางเมตรค่ะ ขนาดเริ่มต้นของที่นี่จริงๆแล้วเริ่มประมาณ 21 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันเรื่อง sizing แต่ layout นะคะ ยังคงเหมือนกันค่ะ ห้องนี้เข้ามาแล้วนะบอกเลยว่าเหมาะกับน้องๆนักศึกษามากๆ เราเองอยากจะกลับไปเป็นนักศึกษาเลยนะคะ จัดห้อง layout มาได้น่าอยู่มากๆนะคะ แถมสำหรับนักลงทุนค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการตกแต่งนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะมีเฟอร์นิเจอร์ทั้ง built-in และลอยตัวแถมมาให้ถึง 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ เข้ามาในห้องสิ่งแรกที่จะเจอเลยก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เคาน์เตอร์ครัวที่นี่ค่ะ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว เคาน์เตอร์เป็นหินอ่อน และทุกคนอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะไม่มีเตาไฟฟ้าเหรอ คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าน้องๆนักศึกษาส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยใช้เตาไฟฟ้ากันค่ะ แต่ที่นี่ค่ะมีที่จัดเตรียมไว้นะคะสำหรับเตรียมอาหารค่ะเผื่อน้องๆสั่งพิซซ่าของกงของกินมานะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยในการจัดเตรียมอาหาร รวมถึงมีที่วางไมโครเวฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่สำคัญยังมีตู้นะคะ built-in มาให้ทั้งในเรื่องของตู้เก็บของแล้วก็ตู้เก็บรองเท้าค่ะ ในส่วนของห้องครัวถัดมานะคะสำหรับห้องสตูดิโอก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะก็ใช้สุขภัณฑ์ของคอตโต้ค่ะ มีscreen shower ให้เรียบร้อยเป็นขอบอลูมิเนียมสีดำคือดูเท่มากๆเนาะสำหรับน้องๆนะคะ กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะที่มีbuilt-in กระจกและชั้นเก็บของไว้ด้านล่างค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องสตูดิโอนะคะ แต่ห้องนี้ค่ะมีช่องแสงที่เยอะมากๆนะคะ ก็คือช่องแสงข้างเตียงนะคะ แล้วก็ช่องแสงตรงระเบียงนะคะ สามารถเปิดออกไปนะคะ ใช้พื้นที่ตรงระเบียงได้นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มาก็จะเป็นฐานเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in บานเลื่อนนะคะ ก็ให้มาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะลงทุนค่ะไซส์นี้จิ๊บเป็นไซส์ที่แนะนำเนาะเพราะเป็นขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ปล่อยเช่าได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทเลยค่ะทุกคน ราคาแค่ล้านกว่าบาท ปล่อยเช่าได้หมื่นกว่าบาท แถมเป็น sizing ที่น้องๆนักศึกษาชอบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยห้องนี้ก็จะเหมาะกับการอยู่ 1 คนนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวตามจิ๊บไปดูห้องที่ 2 กันเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้ห้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ห้องนี้ค่ะเป็น 1 ห้องนอนค่ะขนาดประมาณ 25.2 ตารางเมตรค่ะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นนะคะก็คือมีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น อย่างเคาน์เตอร์ครัวค่ะ sizing เดียวกันเลย ขนาดเท่ากัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนนะคะ อย่างห้องนี้ค่ะ มีกระจกนะคะในการที่จะกั้นระหว่างในส่วนของห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอนค่ะ กระจกที่นี่ให้เป็นกระจกบานสไลด์นะคะ สามารถเลื่อนปิดได้นะคะ แต่ก็ยังให้ความโปร่งโล่งสบาย เพราะเป็นกระจกที่สามารถรับแสงนะคะ จากประตูด้านนอกได้นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะจะต่างจากห้องสตูดิโอคือจะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มตรงข้างเตียงนะคะ สามารถใส่โต๊ะทำงานได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ขนาดพื้นที่โดยรวมแล้วเนี่ยใหญ่กว่าทำให้มีพื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยมากขึ้นค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เวลาปล่อยเช่าเนาะก็ได้น้องๆนักศึกษาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะได้เพิ่มเป็น 1 หรือ 2 คนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดดูจากพื้นที่ใช้สอยแล้วอาจจะเหมาะกับ 1 คนมากกว่า ราคาค่าเช่าก็จะเพิ่มจากเมื่อกี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 14,000 บาทค่ะ นี่เป็นราคาอ้างอิงของโครงการที่ปล่อยเช่าในตอนนี้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดตึกเสร็จแล้วราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้น และก็สามารถสร้างกำไรหรือผลตอบแทนในการลงทุนเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ ห้องนี้ค่ะเป็น one bedroom extra ขนาด 27.8 ตารางเมตรค่ะ ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะคะ แค่ประมาณ 2 ตารางเมตรเองค่ะทุกคน แต่พื้นที่ใช้สอยเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยมันดูกว้างกว่านะคะ แล้วก็สามารถใส่เตียงค่ะ ได้ 2 เตียงเป็นเตียง single bed เนาะ ถามว่าพอมันแยกเตียงออกมาแล้วมันมีข้อดียังไงสำหรับนักลงทุนอย่างแรกเลยนะคะ ค่าเช่าจริงๆอาจจะใกล้เคียงกับห้องเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในการเลือกเช่าของน้องๆเนี่ยพอมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นในการที่มีแบ่งเตียงเป็น 2 เตียงเนี่ยก็ทำให้น้องๆรู้สึกว่าอยู่สบายกว่านะคะ แล้วก็ถ้าหารต่อคนแล้วเนี่ยคนละ 6-7 พันเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับน้องๆนักศึกษาที่อยากจะเช่าแล้วก็อยากอยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนภายในห้องเนี่ย layout เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสัดส่วนในส่วนของครัว ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มี partition กั้นนะคะ เป็น 1 ห้องนอนค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะให้มาแล้วนะคะ 5 ชิ้นด้วยกันค่ะ และจิ๊บแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากที่จะตกแต่งห้องนะคะ ก็สามารถตกแต่งห้องแบบจัดเต็มแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะว่าโครงการ Kave Town Colony ค่ะ มีการอัปเกรดนะคะ ของที่ให้ภายในห้องมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนกลางนะคะ ฟังก์ชัน รวมถึง Smart System นะคะ ที่นี่ก็ให้มาเป็น Bluetooth Smart System ค่ะ ก็คือสามารถ Connect นะคะกับลำโพงภายในห้องได้น้องๆนะคะ ชอบฟังเพลงอย่างตัวจิ๊บเองต้องเปิดจากมือถือเนาะแล้วก็ Connect กับ Bluetooth อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ แต่นี้ค่ะมีลำโพงให้ภายในห้องเลย และที่เพิ่มเติมมานะคะ คือมีระบบ Automation ต่างๆ ในการสั่งเปิดปิดไฟ รวมถึงการเข้า Gmail การเข้า YouTube นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าผ่านระบบนี้ได้เลยค่ะ และห้องสุดท้ายที่จะพามาชมนะคะ เป็นท้ายสุดท้ายค่ะ one bed plus 34.9 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะโอ้โห จัด layout มาได้ดีเนาะ คือปกติเราอยู่ในเมืองนะ เห็นไซส์ 3 4 3 5 เนาะ ก็จะทำเป็นแค่ one bedroom นะคะ แต่ห้องที่นี่ค่ะ จัด layout มานะคะ แบ่งสัดส่วนการใช้งานได้ดีมากนะคะ อย่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยเป็นห้องหน้ากว้างค่ะทุกคน เพราะเป็นห้อง corner unit และที่สำคัญ rare item มากๆ มีแค่ 32 ยูนิตเท่านั้นนะคะ ห้องนี้เหมาะกับใครอย่างแรกเลยก็คือเหมาะกับบุคลากรเนาะ เผื่อใครที่แบบเป็นคุณครูหรือเป็นอาจารย์นะคะ บุคลากรที่ทำงานที่เราอยู่ระแวกแถวนี้นะคะ ก็สามารถเช่าห้องนี้ได้ หรือจะอยู่คนเดียวเนาะ น้องๆนักศึกษาบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะ วันเสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่อยากมาเยี่ยมอยากมาหา ถ้าอยู่ 1 ห้องนอนหรือสตูดิโออาจจะเล็กไป แต่ห้องนี้ค่ะ มีห้องเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ห้อง เป็นห้อง multi function room นะคะ อย่างห้องที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ห้องตัวอย่างนี้จำลองเป็นห้องเหมือนอารมณ์ห้องทำงานนะคะ หรือห้องแบบว่าไลฟ์สดเผื่อน้องๆเรียนไปด้วยอยากเป็น beauty blogger ด้วยนะคะ ก็สามารถจัดห้องนี้ตามการใช้งานของเราได้เลย เพราะว่ามีแอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็มีช่องแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ และตรงนี้ค่ะคือพื้นที่ส่วนครัวนะคะ ห้องนี้จะให้ครัวแตกต่างจากไซส์อื่นๆ เพราะว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นเป็น L shape นะคะ สามารถ built in นะคะ เครื่องซักผ้านะคะ ตรงเคาน์เตอร์ครัวได้เลยค่ะ ที่สำคัญค่ะห้องนี้ให้เฟอร์นิเจอร์มากห้องอื่นๆจะได้ประมาณ 5 ชิ้นนะคะ แต่ห้องนี้เพิ่มมาก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ เก้าอี้ทานข้าวนะคะที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ห้องนี้นะคะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ แต่ห้องน้ำห้องนี้สามารถเข้าออกได้2ทางนะคะ ก็คือจากทางห้องนอนของเรานะคะ แล้วก็จากห้องนั่งเล่นนะคะ เป็น Double Access ค่ะ ก็สะดวกต่อการใช้งานเนาะ เผื่อมีเพื่อนๆมาทำงานในห้องแล้วเราไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับห้องนอนของเรานะคะ เผื่อห้องรกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถเข้าจากห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะสำหรับฐานเตียงนะคะของทุกห้องนะคะที่ให้มาเนี่ยสามารถจัดเก็บของได้ด้วยค่ะทุกคนด้วยฟังก์ชันของห้องเนาะ เราไม่ได้เป็นห้องใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นการออกแบบดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ที่นี่ค่ะ ก็เน้นเรื่องของการใช้งานเป็นพิเศษด้วยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะทุกคน แอร์ที่ให้มาของที่นี่นะคะ เป็นแอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยค่ะ ตอบคำถามไปแล้วนะคะสำหรับ 5 คำถามยอดฮิตในการซื้ออสังหาเพื่อการลงทุนค่ะ คราวนี้นะคะมาถึงเรื่องของความคุ้มค่าในการซื้อ Kave Town Colony ค่ะ กับ 5 เหตุผลว่าทำไมโครงการนี้ถึงน่าซื้อเพื่อการลงทุนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือเรื่องของ Smart Location ค่ะทุกคน นอกจากโครงการนี้นะคะ ที่ใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วนะคะ ยังใกล้กับถนนพหลโยธินนะคะ รวมถึงมี Community Mall ที่น่าสนใจด้วยไม่ว่าจะเป็น Mingo หรือ Community Mall ในอนาคตนะคะ แล้วก็ยังมี Shuttle นะคะ บริการด้วยรวมถึง
ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม รังสิต ธรรมศาสตร์ สายสีแดงในอนาคต
ข้อที่ 2 นะคะคือ Smart Function ค่ะทุกคน คือที่นี่เนี่ยออกแบบฟังก์ชันการใช้งานภายในห้องนะคะ มีหลาย Layout มีหลายแบบนะคะ ที่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของน้องๆนักศึกษาที่อยู่ที่นี่ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ Smart Facility ค่ะโหที่นี่ให้ส่วนกลางเยอะถึง 30 โซนนะคะ แล้วแต่ละโซนค่ะก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของน้องๆมากๆ สามารถเรียนไปทำ Activity ต่างๆ ไปได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ข้อต่อมาค่ะคือ Smart Technology ค่ะ โครงการ Kave Town Colony ค่ะ มีการอัปเกรดเทคโนโลยีที่มาใช้ในโครงการเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และข้อสุดท้ายค่ะ Smart Investment ค่ะ ที่นี่ให้ผลตอบแทนสูง
ถึง 10%
สำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาอสังหาดีๆ ในการลงทุน ไม่ว่าจะปล่อยเช่าผ่านไปกี่ปีนะคะ ก็ได้กำไรนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็ได้การบริการนะคะ การปล่อยเช่าการตกแต่งห้อง หรือการดูแลหลังการขายจาก Asset A Plus บริษัทลูกของ Asset ไว้ด้วยค่ะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจโครงการนี้ค่ะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้นะคะ เพื่อเข้าชมโครงการที่ Sales Gallery ได้ทุกวันเลยค่ะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหา โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ รวมถึงความรู้อสังหา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ คราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ